การพูดคำว่าขอบคุณ เป็นคำสำคัญของการสำนึกรู้คุณ ขอให้ทุกคนรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งในสิ่งที่เรามีอยู่ณขณะนี้ และสิ่งที่ตั้งใจมั่น เพื่อให้ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มันเป็นการเปิดทางให้ความดีหลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมายมหาศาล ขอให้ทุกท่านได้จินตนาการและกล่าวขอบคุณในใจไปพร้อมๆกัน ขอบคุณสำหรับความสง่างาม ขอบคุณสำหรับความมีเมตตาจิต ขอบคุณสำหรับความเข้าใจ ขอบคุณสำหรับสติปัญญา ความเฉลียวฉลาด ขอบคุณ คุณพ่อ คุณแม่ และผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขอบคุณสำหรับความรัก ขอบคุณสำหรับความใจดี ขอบคุณสำหรับความมีมนุษยธรรม ขอบคุณสำหรับความสงบสุข ขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกสิ่งที่จักรวาลได้จัดสรรให้เป็นของฉันเรียบร้อยแล้วสำหรับความเป็นอยู่ในชีวิตของฉัน และนั่นคือเหตุผลของการที่ฉันได้มีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ และเป็นฉันในวันนี้ กล่าวขอบคุณที่ทุกอย่างเป็นของฉันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ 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 ขอบคุณสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่ได้นำทางชีวิตของฉันมาจนถึงวันนี้ ขอบคุณในเวลายากลำบากที่ทำให้ฉันรู้สึกซาบซึ้งถึงโอกาสที่ดี ขอบคุณบทเรียนต่างๆที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันต้องพัฒนาตัวของฉัน ขอบคุณสำหรับดวงตาที่ทำให้ฉันได้มองเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของวันนี้และวันพรุ่งนี้ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ฉันได้รับอย่างมากมายมหาศาล ขอบคุณสำหรับพรทุกประการที่ฉันได้รับ ขอบคุณแรงขับเคลื่อนในตัวฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณสำหรับความเข้มแข็งของตัวฉัน ขอบคุณสำหรับการมอบความกล้าหาญให้แก่ฉัน ในการต่อสู้กับเวลาที่ยากลำบากในชีวิตของฉัน ผู้คนที่เข้ามาในชีวิตฉัน ผู้คนที่ฉันรัก ขอบคุณความรักที่เป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูสู่ความสุขอย่างเต็มรูปแบบ และได้ปลดล็อกประตูสู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันกำลังตามหา ไม่ว่าความสุข ความสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าฉันพูดอะไร กล่าวอะไรที่ฉันต้องการ ไม่ว่าเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพ และสัมพันธภาพ ขอบคุณประเทศชาติที่ฉันได้เกิดมาและอาศัยอยู่อย่างผาสุกในขณะนี้ เมื่อทุกท่านมีความสำนึกรู้คุณ ขอให้ทุกท่านได้ใช้เวลาเงียบๆสักพัก จากเสียงที่วุ่นวายภายนอก และขอให้ได้คิด ลึกซึ้งสักขณะถึงสิ่งที่ทุกท่านสามารถรู้สึกซาบซึ้งและสำนึกรู้คุณ จากทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับมาในชีวิตนี้ขอบคุณเสียงสั่งจิต ขอบคุณคำสำคัญของการสำนึกรู้คุณ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณ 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 ขอบคุณในน้ำใจที่เปี่ยมล้นของทุกท่าน ที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แก่ช่อง Nikki Powerful Mind